ครับวันนี้เรามาชมสวนมะพร้าวแล้วเราก็ได้มาเจอบ้านหลังหนึ่งของเจ้าของสวนเองนะฮะ เขาทำอยู่ในสวนมะพร้าวเป็นบ้านหลังน้อยนะครับ เขาก็ดูใจเหมือนสไตล์ปารีสฝรั่งเศสหรือยุโรปนะเขาบอกว่าเห็นใน ภาพ Google เห็นในที่เขาไปเที่ยวกันแล้วมันสวยงามดีน่าจะลองมาปลูกด้วยเห็นไหม มีปล่องควันเหมือนกับอยู่เมืองนอกเลยนะครับเขาบอกว่าเขาชอบมากเนี่ย บ้านหลังนี้เนี่ยนะปลูกในพื้นที่ประมาณห้าสิบตารางวานะงบประมาณในการทำเขาเนี่ยนะเขาบอกเราว่าประมาณที่ล้านแปดนะไม่เกินสองล้าน นะครับเขาก็บรรจงสร้างเพราะเขาอยากได้บ้านหลังเล็กๆเงี้ย ไว้ในสวนเดี๋ยวเราไปดูรอบบ้านกันว่าเขาทำเป็นยังไงบ้าง นะเขาก็บอกบ้านหลังนี้เขาก็มีมีประมาณ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงหนึ่งห้องโถงนะครับเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะปลูกอะไรเยอะแยะไม่ให้มันยิ่งใหญ่นะเพราะไม่ค่อยมีคนนอนเพราะเขามีบ้านอยู่หลายหลังอยู่แล้ว นะสภาพบ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาทำสวนเล็กๆข้างหลังเขาก็คือเป็น สวนมะพร้าวนะครับ ครับนะครับข้างๆบ้านเขาก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มีปล่องควันเหมือนกับเมืองนอกเลยเห็นไหมฮะน่ารักดี ก็ถือว่าเป็นไอเดียของเด็ก รุ่นใหม่นะเขาอยากสร้างบ้านตามใจเขา อยู่ให้มีความสุขอะนะครับนะใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับสวนมะพร้าวนะ นะครับ เขาก็จะมีบ้านพักคนงานบ้านพักที่จะเก็บของวัสดุก่อสร้างนะฮะ ก็ถ้าหากเรา ทำบ้านลักษณะนี้ว่าอยู่ใส่ในสวนอย่างนี้นะถ้าไม่เกินห้าสิบล้านก็ได้รับการยกเว้นภาษี นะในบ้านหลังแรกนะเว้นแต่เราจะมีบ้านหลังที่สองก็ค่อยว่ากันนะครับเขาจัดสวน เล็กๆนะ อยู่หน้าบ้านเขาข้างบ้านเขา นะครับเห็นไหมครับมีน้ำพงน้ำพุเขาบอกเขาไม่ค่อยได้มาอยู่นะครับเขาปลูกไว้เพื่อ ไว้พักผ่อนเวลาว่างๆจากการทำงาน เขาก็พยายามที่จะช่วยชาวบ้านแถวนี้เหมือนกันนะเจ้าของสวนนี้ น่ารักมากนะก็ใจดีเขาพยายามที่จะช่วยเจ้าของสวน นะครับหลายๆท่านอาจจะก๊อปไอเดียได้นะจาก ไอโซเชียลบ้างจากสื่อบ้าง Google บ้างอะไรเนี่ย นะวิธีการปลูกนะ การทำนะบ้านน่ารักนะ คือนานๆเราจะเห็นชาวบ้านนะเขามาทำ บ้านลักษณะแนวทางฝั่งยุโรปเขา นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นทางยุโรปนะ คือ สวยนะครับ น่ารักนะครับนะทำประตูสไตล์ ของต่างประเทศเลยนะหลายท่านถ้าไปอยู่ที่ต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศก็จะ เห็นนะครับว่าบ้าน ลักษณะนี้จะมีเต็มไปหมดนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ซึ่งมันก็มา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือมาพัฒนาหรือมาแก้ไขนิดหน่อยเขาเรียกว่า adapt นะให้เข้ากับ สภาพ ภูมิประเทศเราภูมิอากาศเรานะครับ คือบ้านเราดีอยู่อย่างนะคือมันไม่มี เรียกว่าหิมะมันก็เลยสร้างหลังคายังไงก็ได้นะก็สบายมาก นะครับแล้วนี่เวลาฝนตกมันก็จะตกแรงนิดนึง นะครับก็ อยู่งี้ฮะอยู่แบบสบายๆบ้านน้อยกลางสวน เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีติดองค์ติดแอร์พร้อมแล้วนะครับ เพิ่นวันนี้เนี่ยเจ้าของบ้าน ก็ไม่อยู่นะครับแล้วก็ ขออนุญาตเข้าถ่ายภายนอกให้ดูนะครับเนี่ยเขาก็หลังบ้านเขาเป็นงี้นะ สวนเขาเป็นอย่างนี้นะครับ หลังบ้านเขาเป็นสวนมะพร้าวเห็นไหมครับน่ารักร่มรื่นน่าอยู่มาก นะหลายท่านก็สามารถปลูกได้นะฮะ ทำสวนเกษตรเนี่ย ได้รับการยกเว้นภาษีอยู่แล้วนะ มะพร้าวอย่างนี้ก็ไร่ยี่สิบต้น นะครับประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าบุคคลธรรมดาถือครองทรัพย์สินสวนเกษตรเนี่ยส่วนผสมเนี่ยสวนเกษตรไม่เกินห้าสิบล้านก็ได้รับการยกเว้นภาษีรวมถึงการสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยอย่างนี้นะ บ้านน่ารักน่ารักนี้นะอยู่ใน สวนเราก็ได้รับการยกเว้นภาษีเหมือนกันหรือถ้าเขาเก็บภาษีในฐานะที่อยู่อาศัยก็เป็นการเก็บภาษีที่ถูกนะภาษีอยู่อาศัยก็ถูก นะพอๆกับ การทำสวนเกษตรแล้ว นะบ้านหลังที่สองถ้าเป็นเพื่ออยู่อาศัยก็จะถูกกว่าประเภทธุรกิจประกอบการพาณิชย์อย่างอื่นนะครับ